สรุปข่าวลือ iPhone SE รุ่นที่ 4 ที่อาจจะเปิดตัวต้นปีหน้า จะมีข้อมูลหลุดอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ในคลิปนี้ผมรวบรวมมาให้แล้ว ถ้าอยากรู้ก็ไปฟังกันเลย สวัสดีชาว UNCOMMON ทุกคนนะครับ หลังจากที่ Apple เนี่ยได้เปิดตัว iPhone 16 Series ไปแล้ว และก่อนที่จะถึงคิวของ iPhone 17 ในช่วงปลายปีหน้านี้ คาดว่าเราจะได้เห็นการเปิดตัวรุ่นประหยัดอย่าง iPhone SE รุ่นใหม่กันก่อน ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีข้อมูลหลุดออกมามากพอสมควร แต่จะมีอะไรบ้างนั้น วันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลต่างๆ ของ iPhone SE รุ่นที่ 4 มาฝากเพื่อนๆกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ โดย iPhone SE รุ่นที่ 4 นี้มีข่าวลือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ โดยจะตัดปุ่ม Home และ Touch ID ออก แล้วไปใช้ Face ID แทน ซึ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยจะมีความคล้ายเหมือนกับ iPhone 14 แต่กล้องหลังเนี่ยจะมีเพียงแค่เลนส์ตัวเดียวนะครับ ซึ่งคาดว่าก็น่าจะได้อัปเกรดกล้องเป็น 48 ล้านพิกเซล และใช้พอร์ตแบบเป็น USB-C เช่นเดียวกับตอนที่ iPhone 15 เปิดตัว นอกจากนี้อาจจะมาพร้อมกับปุ่ม Action ด้วย แบบเดียวกับ iPhone 15 Pro ซึ่งจะมาแทนสวิตช์ที่ใช้สำหรับ mute นั่นเองครับ ส่วนเรื่องหน้าจอนั้นมีรายงานข้อมูลออกมาว่า iPhone SE ตัวใหม่นี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาด 6.1 นิ้ว ซึ่งมีโอกาสจะได้ใช้ดีไซน์เหมือน iPhone 14 หลังจากที่ iPhone SE เนี่ยมีการใช้ดีไซน์เหมือน iPhone 8 ที่เป็นจอ LCD ขนาด 4.7 นิ้วมานานแล้ว นอกจากนั้นยังมีภาพหลุดออกมาคือ iPhone SE รุ่นที่ 4 นี้ยังมีหน้าจอรุ่นใหญ่หรือรุ่นพัดด้วย โดยขนาดตัวเครื่องเนี่ยพอๆกับ iPhone 14 พัดซึ่งอาจจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า iPhone SE รุ่นที่ 4 นี้จะมี 2 รุ่นย่อยให้เลือกเป็นครั้งแรกหรือไม่นะครับสำหรับด้านสเปคอื่นๆของ iPhone SE รุ่นที่ 4 นั้น ก็น่าจะใช้ชิปเป็น Apple A18 เหมือนกับรุ่น iPhone 16 พร้อมทั้งมีการอัปเกรดแรมเป็น LPDDR5X ขนาด 6 GB หรือ 8 GB นั่นเอง เพื่อรองรับฟีเจอร์อย่าง Apple Intelligence และแน่นอนว่าต้องรองรับ 5G อย่างแน่นอน ส่วนแบตเตอรี่นั้นอาจจะมีความจุอยู่ที่ 3,279 มิลลิแอมป์เท่ากับของตัว iPhone 14 นั่นเองครับ ซึ่งรุ่น iPhone SE รุ่นที่ 4 นี้คาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงต้นปี 2025 เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ กับสเปคที่หลุดมาของ iPhone SE รุ่นที่ 4 ตัวใหม่นี้ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ